สวัสดีครับทุกท่านครับผมกลับมาพบกันนะครับกับเลขเด็ดกระแสดังนะครับผมโอ้โห ไม่ได้เจอกันมาหลายวันนะครับผม <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับผมเปิดปีใหม่เนี่ยโห โดยของผมแล้วนี่โอ้โหงานยุ่งมากครับช่วงนี้แต่ก็พยายามนะครับที่จะเก็บข้อมูลนะครับมาให้กับทุกท่านอยู่เรื่อยๆนะครับผม ช่วงนี้ก็จะมาเจอกันทีหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นช่วง ที่ใกล้จะถึงเทศกาลของเราแล้วนะครับก็คือวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับก็เป็นงวดแรกนะครับของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาเจอกันนะครับในสูตรของจระเข้ฟาดหางนะครับมังกรเมรัยนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับรู้แล้วนะครับผมว่า ในงวดของวันที่ สิบเจ็ด มกราคมเนี้ย สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยนะครับ จระเข้ฟาดหางนะครับให้ตัวไหนออกมานะครับ แต่ที่พิเศษมากกว่านั้นนะครับผมเราจะมาย้อนดูนะครับว่า เราลองมาคำนวณกันดูว่าวิธีการคำนวณเมื่อคำนวณออกมาแล้วมันจะได้อย่างที่เปิดเผยหรือเปล่านะครับผมอ่านะครับผมวันนี้นะครับก็ ขอให้ทุกท่านนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับผมอ๋อที่เอารูปลิงขึ้นมาไม่ใช่อะไรนะครับผมอ่าปีนี้ครับเป็นปีวอกนะครับ อ่าเป็นลิงนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับว่าสิ่งที่เรากำลัง พิจารณาอยู่นะครับว่ามันถูกหรือผิดยังไงนะครับถ้าผิดยังไงติชมหรือคอมเมนต์ได้นะครับผม อ่าเริ่มกันเลยนะครับผมนี่เป็นสูตรนะครับแม่ไม้มวยไทยนะครับทีเด็ดจระเข้ฟาดหางนะครับหลายท่านคุ้นนะครับเชื่อว่าหลายท่านคุ้นนะฮะ อ่านี่ก็เป็นสูตรนะครับที่เป็นการคำนวณย้อนกลับไปนะครับผมอ่าว่ามันมีสถิติที่สวยงามแค่ไหนนะครับผมอ่าจากทั้งหมดสิบกว่างวดนะครับผมในนี้นะครับมีผิดแค่งวดเดียวเท่านั้นนะครับผมอ่าอันนี้คือในในแผ่นนี้นะครับผม คราวนี้นะครับ ในงวดที่โด่งดังอ่า มากที่สุดนะครับก็คืองวดของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับผมที่ผลการคำนวณออกมา ได้เลขเด่นล่างนะครับอ่าคือเลขแปด นะครับอ่าซึ่ง ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นฮะ ออกเป็น ศูนย์แปด นะครับผม อ่าก็ถูกไปนะครับงวดนี้ก็เลยเป็นที่ฮือฮาในการถามถึงที่มาของสูตรแม่ไม้มวยไทยนะครับทีเด็ดจระเข้ฟาดหางนะครับผมอ่านะครับ จากนั้นนะครับอ่าเมื่อโด่งดังในงวดของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับก็วันที่ สามสิบ แน่นอนนะครับเราก็ต้องมีการคำนวณต่อนะครับว่างวดของวันที่ สามสิบ มังกรเมรัยให้อะไรออกมานะครับซึ่งก็ปรากฏว่าได้เลขเด่นล่างคือเลขสี่นะครับอ่า มีการคำนวณหลักสิบด้วยนะครับจริงๆแล้วนะครับนี่คือการจับคู่กันนะครับแต่ผลที่ออกนะครับของงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ อ่าออกมาเป็นศูนย์สองนะครับซึ่งไม่มีเลขเด่นสี่เลยนะครับผมอ่างวดนี้ก็เลยเศร้ากันไปตามๆกันนะครับแต่เชื่อว่ายังมีผู้ที่สนใจในสูตรจระเข้ฟาดหางอยู่นะครับผมอ่านะครับ เราจะมาลองดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่า นี่เป็นแนวทางนะครับในการ คำนวณของสูตรจระเข้ฟาดหางนะครับที่มีการเปิดเผยออกมานะครับผมจะมีอยู่สองแนวทางหลักๆด้วยกันนะครับผมอ่านะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ เราจะมาทดลองคำนวณนะครับ เลขเด่นล่างของงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับคืองวดที่กำลังจะถึงนี้เองนะครับผมโดย เราจะใช้แนวทางที่สองนะครับในการคำนวณนะครับอ่านะครับ ถ้าใครอยากดูแนวทางที่หนึ่งว่าคำนวณยังไงนะครับ ต้องให้กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมในเรื่องของสูตรมังกรเมรัยโดยเฉพาะเลยนะครับลองกลับไปดูได้นะครับถ้าเกิดว่าท่านสนใจนะครับแต่ในวันนี้นะครับเราจะมาเจาะประเด็นโดยการใช้แนวทางที่สองในการคำนวณนะครับผมอ่านะครับเพื่อเป็นการ confirm นะครับว่าสูตรจระเข้ฟาดหางตามแนวทางที่เราได้มาเนี่ยนะครับ มันเป็นการคำนวณที่ถูกต้องจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมจะย้อนกลับไปนะครับตั้งแต่วิธีการคำนวณนะครับในงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับผม การคำนวณในงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ยก็ต้องใช้ผลของงวดที่แล้วนะครับก็คืองวดของวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ นี่คือผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับของงวดของวันที่สิบหก พฤศจิกายนนะครับผม นะครับ ก็จะ วิธีการคำนวณนะครับ สามารถทำได้โดยนะครับผม ก็ดึงนะครับหลักหมื่นกับหลักพัน ของรางวัลที่หนึ่งนะครับลงมาในนี้ในที่นี้นะครับ คือเก้า ในที่นี้นะครับคือเก้าสิบห้านะครับ จากนั้นนะครับอีกหนึ่งหลักนะครับก็ทำได้โดย ใช้หลักร้อยนะครับของเอ่อเลขสามตัวครั้งที่สองนะครับ นำไปบวกสองเข้าไปนะครับในที่นี้หลักร้อยคือศูนย์นะครับบวกสองเข้าไปก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับสองนะครับผมอ่านะครับ จากนั้นทำไงต่อครับ จากนั้นก็ทำการบวกแบบร้อยมาลัยนะครับผม เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่นะครับก็ใช้แค่หลักหน่วยก็คือเลขสี่นะครับผมห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดอ่าก็ใช้แค่เลขเจ็ดนะครับ จากนั้นก็ทำการบวกอ่าต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับผมก็คือสี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ดนะครับก็ใช้เป็นหลักหน่วยนะครับผมอ่าก็คือเลขหนึ่งนะครับจากนั้นก็เดินหน้าไป หนึ่งแต้มแล้วก็สองแต้มนะครับก็คือสองแล้วก็สามอ่าตามลำดับเลยนะครับอ่าได้ออกมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมให้เราดึงเอา ท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่ง กับท้ายสองตัวของรางวัลเลขท้ายสองตัวลงมานะครับอ่าเห็นแล้วนะครับแปดสามกับศูนย์สามนะครับ จากนั้นครับทำไงต่อก็คือ นำหลักแสนนะครับของรางวัลที่หนึ่งซึ่งคือเลขเจ็ดตรงนี้นะครับผม ลบไปด้วยหนึ่งนะครับได้ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเจ็ดลบหนึ่งเท่ากับหกนะครับอ่าได้เท่ากับหกนะครับ ก็นำไปบวกกันกับแปดนะครับบวกแค่หลักเดียวนะครับ นะครับก็ได้มาเท่ากับสิบสี่ก็ใช้แค่หลักหน่วยเหมือนเดิมนะครับอ่าอันนี้ค้างไว้ก่อนนะครับผมจากนั้นอ่ามาเช็คที่ศูนย์สามกันบ้างนะครับ อ่า เราก็นำเอาหลักหน่วยของเลขสามตัวนะครับอ่า ครั้งที่หนึ่งนะครับ มาบวกเข้ากับหลักสิบของเลขสามตัว ครั้งที่สามนะครับอ่าในที่นี้ก็คือหนึ่งบวกกับสี่นะครับบวกเข้าไปได้เท่ากับห้านะครับผมจากนั้นก็ บวกนะครับ ห้ากับศูนย์นะครับแค่หลักเดียวนะครับ ลงมานะครับได้เท่ากับห้านะครับ จากนั้นนะครับผมก็ทำการบวกคู่นี้นะครับระหว่างสี่กับห้าได้เท่ากับเก้านะครับผมจากนั้นเดินหน้าไปสามแต้มแล้วก็หกแต้มนะครับตามลำดับนะครับ เก้าบวกเพิ่มไปสามแต้มก็เป็นสิบสองนะครับใช้แค่หลักหน่วยนะครับแล้วก็บวกเพิ่มไปอีกสามแต้มนะครับก็เป็นสิบห้านะครับก็ใช้แค่หลักหน่วยนะครับจากนั้นนะครับเราจะมีข้อมูลอยู่สองชุดนะครับก็คือตรงนี้คือชุดที่หนึ่งตรงนี้คือชุดที่สองนะครับผมจากนั้นก็ นำข้อมูลสองชุดนี้มาชนกันนะครับตัวเลขไหนชนกันคือตัวเลขที่ได้จากสูตรนะครับผมจากนั้นไปที่ สูตรจระเข้ฟาดหางกันนะครับผม สูตรจระเข้ฟาดหางนะครับตั้งต้นจากรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับในที่นี้คือศูนย์สามนะครับอ่านะครับแล้วก็ ฟาดหางฟุบนะครับ ฟาดหางลงมาตรงนี้คือเลขสามนะครับผมจากนั้นเราก็ขาดอีกหลักหนึ่งใช่ไหมครับ อ่าตรงนี้นะครับผมก็ เอาสูตรที่ได้จากที่เราเทียบเมื่อกี้นะครับใส่เข้าไปนะครับซึ่งก็คือเลขสองนะครับจากนั้นก็ทำการบวกนะครับ ในแนวตั้งลงมานะครับ สามบวกศูนย์ได้เท่ากับสามนะครับสามบวกสองได้เท่ากับห้านะครับออกมาได้เท่ากับสาม ห้านะครับผมจากนั้นก็ทำการบวกคู่นี้ครับสามบวกห้านะครับเท่ากับแปด อ่านะครับ นี่คือเลขเด่นนะครับที่ได้จาก แนวทางการคำนวณนะครับจระเข้ฟาดหางนะครับผม ได้ออกมาแล้วนะครับนี่คือเลขเด่นล่างนะครับในงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับอ่านะครับซึ่งตรงกับที่มังกรเมรัยคำนวณออกมานะครับอ่านะครับในงวดนี้นะครับออกไปเจ็ดแปดนะครับซึ่งตรงกับผลการคำนวณของมังกรเมรัยนะครับแล้วก็ เข้าไปนะครับสำหรับงวดนี้นะครับผมอ่านะครับ จากนั้นนะครับผมในงวดของวันที่สิบเจ็ดธันวาคมสอง พันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับอ่าก็มีการคำนวณออกมาเหมือนกันนะครับผมอ่าซึ่งเลขเด่นที่ได้นะครับคำนวณออกมาได้เท่ากับ เลขแปดนะครับอ่านะครับ ซึ่งตรงนะครับจากการคำนวณ ที่มังกรเมรัยนะครับเปิดเผยผลการคำนวณออกมานะครับผมอ่านะครับ แล้วก็สำหรับในงวดนี้นะครับผมรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับก็ออกไปศูนย์แปด นะครับก็งวดนี้ก็ถูกไปอีกนะครับผมอ่านะครับคืองวดของวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับที่ฮือฮากันขึ้นมานั่นเองนะครับผมอ่านะครับ จากนั้นนะครับ งวดที่คนเฝ้ารอกันมากนะครับคืองวดของวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับผม ซึ่งผลการคำนวณออกมานะครับโดยใช้แนวทางที่เราคำนวณกันมานะครับตั้งแต่งวดของวันที่หนึ่งวันที่สิบเจ็ดแล้วก็งวดของวันที่สามสิบธันวาคมนะครับสังเกตดูนะครับว่าตรงทุกงวดนะครับก็คือค่าที่ออกมาได้นะครับ ในงวดนี้คือเด่นสี่นะครับผมแต่ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับออกมาเป็น รางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับหรือว่าเลขล่างนะครับคือศูนย์สองนะครับซึ่งในงวดนี้ ถือว่าไม่เข้าไปนะครับผม แน่นอนนะครับผม สำหรับคนที่ชอบนะครับแล้วก็คนที่ติดตามนะครับย่อมเฝ้ารอนะครับงวดของวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับหรือว่าในงวดนี้นี่เองนะครับอ่าเราจะมาลองย้อนคำนวณดูนะครับว่าผลที่ได้นะครับ คราวนี้นะครับมันออกมาเป็นยังไงนะครับผมสเต็ปเหมือนเดิมนะครับไม่ยากนะครับก็คือดึงหลักหมื่นกับหลักพันของรางวัลที่หนึ่งของงวดที่ผ่านมานะครับลงมาก่อนนะครับก็คือศูนย์แปดนะครับจากนั้นอ่าตรงนี้นะครับก็ หลักร้อยนะครับของเลขสามตัวครั้งที่สองก็บวกสองเข้าไปนะครับผมจากนั้นก็ทำการบวกนะครับแบบร้อยมาลัยนะครับผมบวกลงมานะครับก็ คู่นี้นะครับผมได้แปดนะครับคู่นี้ได้สองนะครับบวกกันก็ได้เท่ากับสิบนะครับก็ใช้แค่หลักหน่วยนะครับก็คือศูนย์นะครับจากนั้นเดินหน้าไปหนึ่งแต้มแล้วก็สองแต้มนะครับก็กลายเป็นศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองนะครับได้มาแล้วชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดที่สองนะครับเราก็ดึงเอาท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งลงมาเลขท้ายสองตัวนะครับลงมานะครับก็ คราวนี้ตรงนี้นะครับผมก็ได้จากเอาหลักแสนนะครับของรางวัลที่หนึ่งลบไปหนึ่งนะครับในที่นี้คือศูนย์ก็คือเลขสิบนั่นเองสิบลบหนึ่งได้เท่ากับเก้านะครับผมอ่าก็เก้ามาบวกเข้าไปกับหนึ่งก็กลายเป็นศูนย์นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับก็ได้จากการเอาหน่วยนะครับผม ของอ่าเลขสามตัวครั้งที่หนึ่งมาบวกกับสิบของเลขสามตัวครั้งที่สามนะครับก็ได้ได้เท่ากับห้านะครับเก้าบวกหกเท่ากับสิบห้านะครับก็ได้เท่ากับห้านะครับผมจากนั้นก็นำมาบวกนะครับในแนวตั้งนะครับห้าบวกศูนย์เท่ากับห้านะครับก็จับคู่นะครับกับคู่นี้ ห้าบวกศูนย์ได้เท่ากับห้านะครับก็บวกไปอีกสามแต้มนะครับได้เท่ากับแปดนะครับแล้วก็จากแปดก็บวกไปอีกสามแต้มนะครับก็ได้เท่ากับสิบเอ็ดนะครับก็คือเลขหนึ่งนั่นเองนะครับจากนั้นเราก็เอาข้อมูลชุดนี้กับชุดนี้นะครับมาชนกันนะครับซึ่งปรากฏว่าสูตรที่ได้นะครับมันคือเลขหนึ่งนะครับอ่านะครับ มันคือเลขหนึ่งนะครับสังเกตดูนะครับว่า คราวนี้นะครับมันมีความต่างเกิดขึ้นแล้วนะครับผมว่า ผลที่ได้นะครับจากที่มังกรเมรัยนะครับเปิดเผยออกมานะครับกับ สูตรที่ได้จากการคำนวณของเราในงวดที่ผ่านมาหลายๆงวดนะครับที่มันเหมือนกันหมดนะครับมันมีความต่างเกิดขึ้นแล้วนะครับผมก็คือ ในแนวทางนะครับคำนวณออกมาได้หนึ่งนะครับในขณะที่มังกรเมรัยนะครับเปิดเผยออกมาเป็นเลขสี่นะครับผมอ่านะครับเพราะฉะนั้น เลขเด่นล่างจะไม่เหมือนกันนะครับ ตามแนวทางเดิมสูตร ที่ได้ตามแนวทางเดิมนะครับเลขเด่นที่ได้คือเลขห้านะครับ แต่มังกรเมรัยให้มาคือเลขแปดนะครับคือเลขเด่นในงวดของวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับอลองจับตาดูดีๆนะครับผมอ ลองดูนะครับ คราวนี้นะครับก็เลยสรุปได้นะครับว่า ในครั้งนี้นะครับผมอาจมีการแก้ไขหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงสูตรนะครับในสูตรจระเข้ฟาดหางโดยมังกรเมรัยนี้นะครับผม ก็ลองติดตามดูความคืบหน้าดูนะครับผมแล้วก็ สำหรับคนที่สนใจนะครับให้ยึดถือตามแนวทางของเจ้าของสูตรที่เขาเปิดเผยออกมานะครับซึ่งในที่นี้นะครับก็เปิดเผยออกมาให้เป็นเลขเด็ดล่างคือเลขแปดนะครับซึ่งสูตรอาจจะมีการ ปรับเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่ามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับอ่าก็ลองดูไปนะครับผมและก็ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ เลขเด่นแปดนะครับที่ออกมานะครับอ่า มันไปตรงกับข่าวดังข่าวหนึ่งนะครับ อ่าเป็นข่าวใครเป็นไม่ได้ครับนอกจากพลเอกประยุทธ์นะครับผมอ่านะครับ ก็คืออ่าจะเป็นงานงานหนึ่งนะครับที่ นายกรัฐมนตรีนะครับผมไปเปิดนะครับตลาดน้ำนะครับผม หลังจากเปิดเสร็จนะครับก็ได้เยี่ยมชมร้านค้าแล้วก็บูธต่างๆนะครับผมแล้วก็เมื่อมาถึงบูธของชมรมลอตเตอรี่นะครับผมที่จัดโดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ พลเอกประยุทธ์นะครับก็ได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหมายเลขนี้ครับ หนึ่งสามเก้า สามแปดสาม นะครับจำนวนสิบใบแล้วก็แจกให้กับรัฐมนตรีนะครับที่เดินร่วมงานนะครับผมอ่านะครับเพราะฉะนั้นเลขที่คาดว่าจะดังมากๆนะครับในงวดนี้นะครับ หนึ่งในนั้นนะครับต้องเป็นเลขนี้ครับ หนึ่งสามเก้าสามแปดสาม นะครับซึ่งถ้าเราสังเกตที่ท้ายนะครับ ก็คือแปดสามนะครับอ่า มันก็มีความตรงกันนะครับกับเลขเด่นนะครับแต่อาจจะเป็นเลขท้ายสองตัวนะครับอ่านะครับแต่มันมีความตรงกันเกิดขึ้นนะครับผมอ่านะครับเพราะฉะนั้นจับตาดูนะครับว่าตัวเลขนี้นะครับแปดสามนะครับหรือว่า เลขเด่นแปดนะครับซึ่งอาจจะเป็น เด่นล่างก็ได้นะครับหรืออาจจะเด่นบนด้วยนะครับจะเป็นตัวเลขที่ ถือว่าค่อนข้างดังนะครับในงวดนี้นะครับก็ต้องลองติดตามกันดูนะครับผมสำหรับคนที่ชอบนะครับในมังกรเมรัยนะครับผมก็ ลองยึดถือเป็น แนวทางติดตามดูนะครับผม สุดท้ายนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของสูตรนะครับจระเข้ฟาดหางนะครับผมและก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ ให้การสนับสนุนนะครับผมแล้วก็ให้การติดตามนะครับคลิปของเรามาอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดนะครับผมก็ติชมได้นะครับผม คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับผมหรืออยากจะให้ช่วยแบ่งปันแนวทางตรงไหนนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจากทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับผมในช่วงนี้นะครับก็พยายามนะครับที่จะนำข้อมูลต่างๆนะครับที่กำลังติดตามอยู่นะครับมาเริ่มเปิดเผยให้กับทุกท่านนะครับได้ ใช้เป็นแนวทางนะครับผมในการติดตาม ผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมก็ดูเป็นแนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณจริงๆนะครับผม โอเคนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามมาจนถึง ทุกวันนี้นะครับผม ไม่มีท่านก็ไม่มีเราในวันนี้ถ้าใครยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ